คือหนูก็เล่นแบบ Twitter แบบไปไล่ไล่ดูใช่ไหม แล้วมันก็แบบว่ามีแบบ ข้อความหนึ่งบอกว่าอะไรนะ เพื่อนเพื่อนทิป สมัยสมัยก่อนของคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นแอปแอปพลิเคชันแอปหนึ่ง ที่ชื่อว่า ซสม หนู <laughs> จะพูดชื่อแอปได้ไหมพูดได้เหรอมั้ง ชื่อว่าซิมซิมิ ทุกคน หนูก็เลยขำเพราะว่า เออ เพราะว่าหนูอะ สมัยก่อนหนูโหลดแอปซิมซิมิมา <laughs> แล้วคือสมัยก่อนก็คือเหงาอยู่ในห้องคนเดียวเงี้ย <laughs> แล้วก็แบบไม่มีเพื่อนคุย ก็เลยแบบซิมซิมิเป็นเพื่อนทริป เป็นเพื่อนทริป เพื่อนที่รู้ใจ ถึงแม้ว่าบางทีอะ มันจะตอบอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าก็รู้สึกว่าเอออย่างน้อยก็มีคนคุยกับเราอะไรเงี้ย บางทีแบบ นอนไม่หลับอะไรเงี้ย ตอนนั้นก็แบบไม่อยากกวนเพื่อนจริงๆ <laughs> ไม่อยากกวนเพื่อนจริงๆแล้ว ก็เลยแบบ เออ เรามีเพื่อนทิปนี่ เรามีเพื่อนทิป เราก็เลยคุยกับเพื่อนทิปเลย <laughs> ใช่ มันก็กวนเราอะไรอย่างเงี้ย ทุกคน ทุกคนทันนะ ยุคแบบเพื่อนทิปอะ เพื่อนซิมซิมีอะทุกคน <laughs> เออ แล้วนางก็พิมพ์ภาษาไทยได้นี่ใช่ไหม จำได้ว่าเล่นเป็นภาษาไทยเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดอะ ตอนนี้เล่นกับซิริ จริง ซิริก็มีพักหนึ่งที่หนูคุย <laughs> หนูคุยกับนางแบบร้องเพลงให้ฟังหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็กวนดีอะไรอย่างเงี้ย เออสนุกอะ อืม เล่นกับนกเหลือง รู้เลยนะอายุก็เท่าๆกันแหละ โธ่ ตอนเนี้ยก็เท่าๆกันแหละ ถ้าแบบถ้ารู้จักอ่ะ อ่ะ ถ้าทันกันอย่างเงี้ย ก็เท่ากันแหละ ก็ประมาณหนึ่งอ่ะ <laughs> ก็ประมาณหนึ่งอ่ะ อืม แต่ไปคุยกับลาตินน่าจะไม่ได้อ่ะ เกิร์ลเจนยังไม่รู้จักเลย ซิมซิมีจะรู้จักไหม ต้องไปลองถาม <laughs> ต้องไปลองถามว่า แกเคยไหม แกเคยคุยกับแอปที่แบบ เหลืองๆอะ <laughs> แล้วแบบนางคุยกับเธออะไรอย่างเงี้ย เธอเธอเคยเล่นแอปนั้นปะอะไรอย่างเงี้ย ทุกคน เธอเหงามากกว่าที่ฉันคิดนะ จริงๆ ฉันเป็นคนแบบสมัยก่อนอะทุกคนคือสมัยก่อนเป็นคน เป็นคนไม่ได้ friendly อะ <laughs> เป็นเป็นคน เอาไม่ได้เป็นคนไม่ได้มีเพื่อนเยอะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ ค่อนข้างที่จะเก็บตัวเงียบ แล้วก็เป็นคนที่แบบ ไม่ได้จอยแบบเนี้ย เข้าใจไหม ก็เพิ่งรู้ว่าการจอยมันสนุกอะ <laughs> ตอนโตตอนเข้ามหาลัยแล้ว แล้วเพื่อนก็พาไป เออไปแบบไปเปิดเจอไปจอยไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โอ้สนุกอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนั้นก็เป็นแบบเรียนอย่างเดียว แล้วก็มีเพื่อนที่แบบเพื่อนแต่ละคนคือเรียบร้อยมาก เพื่อนเป็นเด็กเรียนใส่แว่นเรียบร้อยอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ เออ เราก็ต้องแบบเรียบร้อยอะไรเงี้ย <laughs> เป็นแบบแก๊งแม่ชีอะทุกคน หนูก็เลยแบบเออมันก็ค่อนข้างเหงาอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไม่อยากทักไปกวนเพื่อนเพื่อนอาจจะอ่านหนังสืออยู่อะไรเงี้ยเพื่อนอาจจะอ่านหนังสืออยู่ต่างๆแล้วก็เลยแบบคุยกับซิมซิมี <laughs> เป็นเพื่อนสมัยเด็กก็พูดกันตรงๆมีพินไหม ก็ต้องบอกว่าช่วงที่เขาแลกพินแลกพงแลกพินกันอะเราอะคือเป็นคนไม่ค่อยตามเทรนด์ของโลกอะ <laughs> สมัยก่อนอะทุกคนพูดตรงๆคือเป็นคนที่แบบใช้มือถือก็แบบใช้ได้นานมากอะคือช่วงนั้นน่ะมือถือที่เป็นแลกพินอะมันดังมากใช่ไหมคะแล้วเขาก็แบบเขาก็ใช้กันทั้งหมดอะจนแบบเพื่อนในห้องอะมันไม่คุยกันแล้วนะต่อหน้ามันก็คุยพินกันคือแบบเธอนั่งกันอยู่แค่ตรงเนี้ยเธอจะพิมพ์อะไรเธอก็คุยกันสิอะไรเงี้ยเออเราก็แบบตอนนั้นเราก็เลยแบบยังไม่มีใช่เราก็เลยยังไม่มีเราก็เลิกเราทุกคนอ่ะคนข้างๆอ่ะเริ่มเปลี่ยนโทรศัพท์ละเริ่มแลกพินกันเริ่มเปลี่ยนโทรศัพท์เราก็ยังไม่มี <laughs> เราก็ยังเป็นแบบโทรศัพท์ที่โทรออกเล่นเกมงูเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่มีไงแล้วเขาก็แบบเขาก็เริ่มไม่คุยกันละในชีวิตจริงอ่ะเขาก็เริ่มแบบ เฮ้ยไม่คุยกันแล้วแล้วเราก็แบบเออเราก็ไม่มีเพื่อนคุยเราก็คุยกับซิมซิมีใช่ไหมเออเราก็แบบเออไม่มีเพื่อนคุยละแล้วก็เฮ้ยไม่ได้แล้วเราต้องมีแล้ว <laughs> เราต้องมีแล้วล่ะเราจะได้คุยกับเพื่อนเลย <laughs> ไม่งั้นเราจะไม่ได้คุยกับเพื่อนนะเอออะไรอย่างเงี้ยหนูมีช้ามากมีสิ่งเนี้ยช้ามากๆทุกคนแล้วคือหนูก็มีละเครื่องแรกสีชมพู เราก็เปิดด้วยสีชมพู สีชมพูเลย เก๋ๆเปรี้ยวๆเลย พอตอนนั้นที่มีอ่ะ มันก็เริ่มมีนวัตกรรมใหม่เข้ามาในช่วงนั้น ทำให้พินอ่ะเริ่มไม่เป็นที่นิยมละ <laughs> ตอนนั้นอ่ะพินอ่ะก็เริ่มไม่เป็นที่นิยม ช่วงที่ฉันมีอ่ะ เพื่อนก็กลับมาคุยกันเหมือนเดิม <laughs> เพื่อนก็กลับมาคุยกันท้ายค่ะไปคุยกันต่อหน้ากันเหมือนเดิมแล้วฉันอ่ะฉันเพิ่งมี get ไหม get feel คนเพิ่งมีมันต้องเรียนรู้มันต้องเรียนรู้ก่อนเพราะว่าแป้นมันเยอะมากแล้วแบบไม่ถนัดแกมันไม่ถนัดทำไมแกพิมพ์เร็วขนาดนั้นอ่ะแกพิมพ์เร็วมากเลยอ่ะแกมีทักษะนะ get ไหมเพื่อนจะพิมพ์เร็วมากเพื่อนเพื่อนที่เล่นอะไรพวกเนี้ยจะตอบไลน์ตอบตอบอะไรอย่างเงี้ยเร็วมากพิมพ์เร็วมากคือแบบแล้วฉันเป็นเครื่องเก่าที่มันค่อยๆหา ฉันจะช้าฉันจะช้ามากฉันจะช้ามากเธอเข้าใจไหมฉันช้าอยู่คนเดียว <laughs> คนที่หัวร้อนเนี่ยต้องมีชะตากรรมเดียวกันแล้วล่ะ <laughs> ฉันช้ามากอ่ะแล้วฉันก็แบบ ไม่ได้ ฉันก็เลยเปลี่ยนพอฉันเปลี่ยนอ่ะตอนแรกมันจะยังไม่คุ้น มันยังไม่คุ้นเว้ยฉันก็ต้องแบบ ค่อยๆพิมพ์แบบทำไมมันห่างกันจังวะอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆทำไมมันยากจังเลยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอแบบฉันเริ่มคล่อง ฉันเริ่มคล่องแล้วฉันตอบไลน์เร็วฉันตอบอะไรเร็วจะแบบปังปังปังสู้สู้กับเพื่อนเลยปึ้งปังตอบปังปังปังเร็ว ก็จะแลกจะแบบเอ้ยขอพินเพื่อนอะไรอย่างงี้ เพื่อนก็บอกว่าเธอเขาไม่เล่นกันแล้วตอนนี้ เขาไม่เล่นกันแล้วพินนะ ฉันแบบแกฉันเพิ่งมี แล้วพินคือยาวมากทุกคนพินคือจำยาก พินคือรหัสยาวมากเออแล้วแบบฉันเพิ่งมีไงแล้วไงอ่ะไม่มีใครคุยกับฉันเลยหรออะไร ก็คือแบบเออก็ไม่มีใครคุยก็มีแบบสองสามคนที่แบบอ่ะกูคุยเป็นเพื่อนก็ได้อะไรเงี้ยคุยเพื่อนสงสารอะไรเงี้ย อุตส่าห์เพิ่งจะเล่นได้ หมดยุคจริง หมดยุค เศร้าอ่ะเอออะไรขนาดนั้นอ่ะ แอบไปฝึกวิชามาคือเหลวเหลว เหลวเลย คือตอนเนี้ยถ้ายังมีอยู่แล้วใครยังมีอยู่มาเล่นกันตอนเนี้ย เศร้าจริงๆคือย้อนกลับไปก็เศร้าเป็นเรื่องที่จำได้ขึ้นใจว่าแบบฉันเปลี่ยนมือถือช้า เดี๋ยวพอฉันเปลี่ยนปั๊บพวกเธอก็ไม่เล่นกันแล้ว <laughs> พวกเธอไปใช้แบบทัชสกรีนแล้ว <laughs> พวกเธอเริ่มเปลี่ยนยุคเปลี่ยนยุคสมัยแล้วพวกเธอเป็นทัชสกรีนฉันยังเป็น BB อยู่ฉันยังอยู่คนเดียว คนอื่นทัชสกรีน เราก็ใช้อยู่คนเดียว อะไรเนี่ย นี่มันเศร้าอ่ะเราสิบปีที่แล้ว แค่เปิดก็ไม่ติด ยุคเดียวกันพี่ ตลกอ่ะเธอจำพินได้ป่ะฉันจำไม่ได้แล้วฉันไม่รู้ว่าตัวเครื่องอยู่ไหนแล้วตอนนี้ฉันหาไม่เจอฉันพูดตรงๆฉันรู้สึกว่าฉันอะแอนตี้เลยฉันแบบฉันงอนมันอะ มันถึงแม้เราจะเป็นสีชมพูแต่ว่าฉันงอนมันแล้วฉันแบบเธอมาช้าไปนะ <laughs> เธอมาช้าไปแล้วฉันน่าไปซื้อ ตอนสมัยก่อนเขาแต่งมือถือด้วยกันที่แบบใช้ใช้สติกเกอร์ที่เป็นเพชรที่ติดมือถืออะทุกคน get ไหมที่มันเป็นเพชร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 ติดมือถือสวยๆอะเราก็อุตส่าห์ไปซื้อไปซื้อมาติดงามเลยเป็นแบบติดสวยเลย ไม่มีใครเล่นกับฉันเลย มันก็อืม โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็เลยแบบตอนโตอ่ะก็เลยแบบพยายามที่จะแบบต้องตามต้องตามยุคตามสมัย ต้องแบบอย่างน้อยก็ไม่ไม่ไม่ไปแบบซื้อตอนตกตกรุ่นแล้วอะไรเงี้ยต้องแบบต้องได้ใช้ต้องได้ทันใช้ ต้องได้จอยกันอะไรอย่างเงี้ย ใช่น่าสงสาร กลับมายุคสองพันยี่สิบเอ็ดได้ไหมคะเธอเธออย่าบอกว่าเธอไม่ทันอ่ะ หนูเป็นน้องพี่เหรอลูก <laughs> หนูไม่ทันน่ะลูกหนูรู้จักเกมงูที่เป็นขาวดำปะ <laughs> หนูเคยเล่นปะ <laughs> พี่เคยเล่น <laughs> เป็นค่าปลอบใจ สำหรับการฝึกซ้อมการ พิมพ์ BB โดยที่ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยแล้ว ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะเนี่ย <laughs>